มาแล้วครับ ดอกแรกแหกมัน โอ้ โอ้ ตัวใหญ่ปานใดตรงปานใด มันจะตรงแค่ไหน มาดูกัน ใช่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 ว้าว ตรงอยู่ตัว นี่ กำลังเข่า ปลาสอยก็ถือ คือกัน เขากันครับปลาสอย อุ้ย สุดยอดครับ กับบรรยากาศ นั่งตกปลาเล่นครับ สวยน้ำบรรยากาศประมาณนี้ อีกแล้วครับกระดิ่งอีกแล้ว มาลุ่น ลุ่นต่อลุ่นต่อ ออกไปจากหุ่มเมื่อไรฝนตกห่ำ ตอนนี้บรรยากาศฝนตกรินจักหน่อย โอ้ ส่งสิตรงคือกัน ตรงบ่ บ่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 ปานใดบ่ปานใด รุ่นมินิไซ นิดนิด สุดยอดครับกับบรรยากาศฝนตกลิ้น พอแสงแสะแสงแสะนี่แหละ เอาแม่ที่แหละ โอ้ยมันเปล่า มันมาแล้วมาอีกแล้ว ใหญ่บ่ อุ้ยถือเท่าละสอง มาเท่าละสองแต้มเลยครับ อุ้ยแจ๋วว่ะ <laughs> เออ ใส่เท่าละสองเลย แจ๋วขนาด สกลางครับ นานๆที่สิมีปลาสอยขึ้นมาเทื่อหนึ่ง โอ้โหติดเทื่อละสองเลยสุดยอดครับ